สวัสดีค่ะท่านผู้ชมคะวันนี้รายการ วาไรตี้ทูเดย์ บาย สายสวรรค์ขยันยิ่งมาพูดคุยกันถึงเรื่องของอาชีพอาชีพหนึ่งค่ะสำคัญมากๆแล้วก็ใกล้ตัวพวกเราเหลือเกินนะคะเชื่อว่าทุกๆคนต้องเคยใช้บริการร้านทำผมค่ะไม่ว่าจะเป็นตัดสระซอยเซ็ตไดทุกสิ่งทุกอย่างรวมไปถึงการทำสีผมนะคะอาชีพนี้อย่างที่บอกไว้ว่าเกี่ยวพันกับชีวิตคนเราทั้งผู้ชายทั้งผู้หญิงอาจจะทุกเพศทุกวัยซะด้วยซ้ำนะคะแต่ว่าในช่วงนี้กระแสที่ตื่นตัวในการยกระดับมาตรฐานวิชาชีพให้ก้าวสู่ระดับสากลโดยเฉพาะอย่างยิ่งการก้าวเข้าสู่ประชาคมเศรษฐกิจอาเซียนหรือว่า เอ อี ซี ที่กำลังจะมาถึงอีก สองถึงสาม ปีนี้วิชาชีพช่างผมเขาปรับตัวกันขนาดไหนนะคะวันนี้ดิฉันจะมามาพูดคุยกับทางสถาบันโทนี่แอนด์กายประเทศไทยซึ่งที่นี่เป็นหนึ่งในศูนย์ทดสอบฝีมือแรงงานทางด้านอาชีพช่างผมที่ได้รับการรับรองจากกรมพัฒนาฝีมือแรงงานกระทรวงแรงงานด้วยค่ะ และดิฉันก็อยู่กับผู้บริหารสถาบันโทนี่แอนด์กายประเทศไทยสองท่านด้วยกันนะคะดรสิริฉัตรฉัตรแก้วและคุณจินนาสืบสายไทยนอกจากนี้ดรสิริฉัตรเองยังมีอีกหนึ่งตำแหน่งค่ะคือนายกสมาคมส่งเสริม
ช่างผมไทยสู่สากล
วิชาชีพช่างผมไทยสู่สากลค่ะสวัสดีทั้งสองท่านค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะนี่ก็คือพี่ป๋าพี่จีน่าขออนุญาตเรียกกันแบบคุ้นเคยอย่างนี้นะคะดูแลผมแล้วก็การทำสีผมที่นี่มาสิบปีแล้วนะคะเผลอแป๊บเดียว
ค่ะ คุ้นเคยค่ะ ใช่ค่ะใช่ค่ะสิบปีแล้วค่ะ
พี่จีน่ากับพี่ป๋ามองยังไงคะที่ตอนนี้ทุกๆวิชาชีพตื่นตัวที่จะต้องเปิดตัวเข้าสู่สมาชิกประชาคมเศรษฐกิจอาเซียนกันมากเลยนะคะ
ใช่
วิชาชีพช่างผมตื่นตัวขนาดไหนคะ
จริงๆเป็นวิชาชีพที่ แมสนะคะมีเยอะแล้วก็มีเอ่อเรื่องที่จะต้องต้องตื่นตัวกันเยอะแต่ก็ยังยังไม่ค่อยมีใครเอามาพูดถึงอย่างจริงจังนะคะพี่น่ามองว่า
ค่ะ ค่ะ
สิ่งที่ค่ะ
คือคือเรื่องการเปิดประชาคมอาเซียนเป็นสิ่งที่หลีกเลี่ยงไม่ได้นะคะ
อืมค่ะ
ค่ะ
ยังไงมันก็ต้องเกิดขึ้นอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นเราก็ต้องมานั่งคิดกันแล้วว่าเราจะตั้งรับยังไง จะปรับตัวยังไง ที่จะอยู่ให้ได้ ไม่หลุดออกจากวงโคจร เพราะเมื่อมันมี สิ่งใหม่เข้ามานะคะ เราก็ต้องรู้ว่าเราจะต้องทำตัวยังไงทางด้านคือทุกอาชีพนี่ก็ทำกันหมดแล้วนะคะ
ค่ะ
เขาเขามีการรวมตัวกันเขามีการตั้งกฎเกณฑ์เงื่อนไข
ค่ะ
แล้วก็หลายๆอาชีพเนี่ยภาครัฐก็เข้ามาสนับสนุนเต็มที่ แต่ของเราเนี่ยยังยัง ยังเงียบๆกันอยู่
ยังไม่ชัดเจนนักค่ะค่ะ
อาจจะมีขึ้นใต้น้ำบ้างนะคะ
อ๋อ
จริงๆคุยกันวงในอะค่ะ ก็มีการรวมตัวกันเนาะ
ค่ะ
ระหว่าง
จริงๆเป็นสองสองข้อหลักๆที่พี่
สมาคมหลายๆสมาคม
เรียกว่าใครแข็งแรงตอนนี้ก็จับมือกันพูด
น่าพูดค่ะ ต้องทำถูก
ใช
คุยกันแต่ว่าใน
ใช่ค่ะ
่
ระดับภาพรวมระดับประเทศเนี่ยวิชาชีพนี้
ค่ะ ยังไม่ชัดเจนเท่าไหร่
ยังไม่มีการ
ค่ะ
รวมกันเป็นปึกแผ่นนะคะ
ค่ะค่ะ
ค่ะ
วิชาชีพนี้เนี่ยในในในอาเซียนใน เอ อี ซี เนี่ยค่ะมันมีการแข่งขันมากน้อยขนาดไหน แล้วก็มาตรฐานของเราเมื่อเทียบกับประเทศเพื่อนบ้านนะคะโดยเฉพาะประเทศเอาเอาอย่างใกล้ๆกันแล้วกันนะคะ อย่างพม่าลาวเวียดนามอย่างเงี้ยเราอยู่ในระดับไหนคะพี่จีน่าพี่ป๋า
ถ้าในถ้าเทียบในในวงอาเซียนสิบประเทศนี้แล้วนะคะจริงๆแล้วเราก็ยังไม่ค่อยน่ากลัวเท่าไหร่
อื
เรายังอยู่ในเรื่องของ
ม
แนวหน้า
fashionable ของเราเรายังอยู่ในแนวหน้าค่ะแต่เรายังไม่มองไปถึงระดับโลกขนาดนั้นนะคะถ้าขนาดอาเซียนเนี่ยสิบประเทศอาเซียนเนี่ยเรายังอยู่ในแนวหน้าอยู่ค่ะก็ยังไม่ค่อยน่าเป็นห่วงแต่เราก็คือต้องตั้งรับกันให้ดีเพราะมันจะมีหลายเรื่องที่เข้ามามันไม่ใช่แค่ว่าจะเข้ามาในเรื่องของเอ่อเขาอาจจะมาลงทุนมันมีทั้งข้อดีข้อเสียนะคะนะคะเพราะฉะนั้นพี่น่ามองว่าข้อดีข้อเสียเป็นไงแนะนำว่า
แนวหน้านี่ อ๋อ ค่ะ
ก็ข้อดีอะค่ะ มันก็จะมีการไหลบ่าเข้ามาของแรงงาน แล้วก็ผู้ใช้บริการ แต่ถ้าเราให้บริการดีๆ แล้วก็เหมือนกับว่า เอ่อเข้ามาใช้ของเรา เราก็จะได้ประโยชน์ถูกไหม แต่ถ้าชาติอื่นเขาเข้ามาลงทุน นั่นแปลว่าเราก็จะมีคู่แข่ง และการเกิดการแข่งขันเนี่ยเราก็ต้องทำตัวของเราเนี่ยให้มันให้มันดีกว่าเขาหรืออย่างน้อยก็ต้องเท่ากับเขา นี่อย่างที่พี่ป๋าบอกค่ะว่า
ค่ะ
สำหรับในในในเรื่องของอาเซียนเนี่ยยังไม่ค่อยน่ากลัวมากตรงที่ว่าเรายังถือว่าเป็นระดับ top top ก็คือ ในในภาคพื้นเนี้ย คนก็ยังมองว่าประเทศไทยเป็นประเทศที่เป็น
เป็นผู้นำทางด้านนี้อยู่
อาใช่ หรือแม้แต่ช่างผมเองถ้าอยากจะเข้ามาเพื่อจะมาใช้บริการ ก็ยังมองว่ามาที่เราเนี่ย อ่า
ก็ยังยังดีอยู่ก็จริงๆข้อ่ดีก็คือว่าตามโรงเรียนเสริมสวยน่าจะน่าจะมีข้อดีก็คือว่าอาจจะมีจากประเทศเรานั้นนะคะมาเรียนมาเรียนกับเรา
อ่าใช
ค่ะ
ซึ่งปกติก็มีอยู่แล้วแต่อาจจะมีมากขึ้นอะไรอย่างเงี้ย
นะฮะเออซึ่งปกติก็มีอาจจะมีมากขึ้นพวกพม่าเวียดนามลาวต่างๆอาจจะกลูกันเข้ามาเรียนทำผมกับบ้านเรานะฮะอันนี้เป็นข้อดีเลย
ค่ะ ภาษาอังกฤษเนี่ยถ้าเกิดว่าเป็นสถาบันโทนี่แอนกายก็น่าจะไม่ค่อยเป็นห่วงเรื่องนี้
ค่ะไม่ค่อยห่วงค่ะค่ะ
เนื่องจากว่ากว่าจะคัดเลือก
ค่ะ
ค่ะ
เข้ามา
ค่ะ
แล้วก็กว่าจะต้องสอบและทุกวันนี้ก็ให้บริการลูกค้าต่างชาติกับไทยเนี่ยครึ่งต่อครึ่งเลยใช่ไหมคะแต่ว่าในร้านอื่นๆ
ใช่ ฝรั่งค่ะ ครึ่งกับครึ่งใช่ใช่ ค่ะ
ที่เราอยากจะแนะนำให้มีการปรับตัวในเรื่องภาษาอังกฤษเนี่ยค่ะพี่บอกมองว่ามันมันยากไหมคะสมมติว่าร้านหนึ่งที่เราอยากจะเราเราอยากจะพัฒนาเข้าสู่เอ
ค่ะค่ะ ค่ะ ค่ะ ค่ะค่ะ
อี ซี กับเขาบ้างเนี่ย
ค่ะ
การที่จะมามาเน้นเรื่องนี้มันยากไหมคะ
ค่ะ ก็จริงๆแล้วเราก็จะเอาง่ายๆเช่นเป็นบทเรียน pattern ที่เป็นศัพท์เทคนิคเท่านั้นเองอะค่ะก็คือศัพท์เทคนิคบางศัพท์ที่เราอาจจะออกมาเป็นเป็นข้อกำหนดเลยว่าในเทคนิคเรื่องของผมมันมีอะไรมันสั้นยาวแค่ไหน สไลด์ยังไง layer ยังไงซึ่งส่วนใหญ่มันก็ใช้ศัพท์เทคนิคทับศัพท์อยู่แล้วอะค่ะก็ไม่ได้ไม่ได้ยากนะคะเราไม่ได้ให้ถึงขนาดว่าจะต้องพูดกันจน
ค่ะ
ลงลึก
ซับซ้อน
ไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้องค่ะ
ใช
มหัศจรรย์ไม่ต้อง
ค่ะ ค่ะแล้วก็
่
ค่ะ
accent อะไรต่างๆก็ไม่ต้องไปตกใจคือฝรั่งเนี่ยเรา accent มากเขาฟังไม่ออกเพราะ accent ของเรามันไม่เหมือนกันเพราะฉะนั้นพูดแบบไทยง่ายๆฝรั่งเขาจะพยายามเข้าใจเราอยู่แล้วแล้วจะรู้เลยว่ามันภาษาอังกฤษภาษาที่ที่พูดได้ค่ะพูดยัง
ง่ายๆถูก
ค่ะ
ไงก็ได้อย่าไปอย่าไปโอ้โหเราเนาะไม่ได้ภาษาพ่อภาษาแม่
อย่าไปเกรงอย่าไปเกรง
คืออย่าอย่าทำให้เขาคิดว่าฉันเก่งภาษาอังกฤษ
เราค่ะ เออไม่ได้แล้วเขาจะฟังเราไม่ออกเลย
เขาก็จะคาดหวังสูงแต่ถ้าเราพูดไปเหมือนเวลาฝรั่งพูดภาษาไทยอ่ะอุ้ยน่ารักพูดผิดพูดถูกสลับกันอะไรอย่างเงี้ย
อ่าค่ะ อ่า ใช่อ้อ สนุกจะฟังรู้เรื่องกว่าอันนี้อันนี้บอกเลยว่าอย่าไป
อ่า
ก็จริงใจไป
เอ็กซ์อย่าไปเออจริงใจไป
ค่ะ
อาจจะออกแนวจริงจังมานิดนึงเลย
ถ้างั้นก็แปลว่าทุกๆร้านสามารถให้พนักงานฝึกภาษาอังกฤษอย่างพื้นฐานได้
สามารถ ฝึกภาษาอังกฤษอย่างง่ายค่ะอย่างง่ายๆค่ะ
ทักทายได้พูดคุยให้บริการลูกค้าได้แล้วก็ศัพท์ที่เกี่ยวกับการทำผม
ค่ะ ค่ะ คำผมเท่านั้นพอค่ะ
ซึ่งก็ไม่ซับ
ไม่ยากนักค่ะ
ไม่ได้ซับ
ซ้อน
ไม่ยากนักค่ะค่อยๆนึกไป
ซ้อน
short long เอามันอย่างนี้เลยค่ะเออ
ค่ะค่ะ
short long อะไรอย่างเงี้ยเออ
จะ perm จะ
ค่ะ
cut
แค่นั้นพอแล้วอ่า
สีสีสีอะไร
อ่าจะ
ค่ะ
บ้างก็ให้
ใช่
color
รู้
พอแล้ว
มีไม่
หมด
พอแล้วค่ะ
กี่ตัวใช่
อย่าไปกังวลว่าจะต้องสอนถึงขั้นโอ้โห
อืมค่ะ
grammar อะไรไม่ต้องแล้วเด็กก็จะไม่ไหวค่ะ
ค่ะ
แล้วถ้ามันไม่รอดจริงๆนะคะปากกากระดาษมาเขียนเลย
ยังไงคะ
เขียน
ค่ะ
เขียนชี้
ลองนึกอารมณ์เวลาเราไปต่างประเทศอะค่ะ
คือ ค่ะ
ค่ะ
จะไปไหนมาไหนถ้าพูดกันไม่รู้เรื่องเนี่ยเขียนเลยฉันจะไปตรง
เขียนเลย
อ่า
ไหน
อ่า
ค่ะหรือเอาชาร์ตสีมาชี้
น่าจะช่วย
ชี้
ใช
เลย
ค่ะคือ
จ่บ
อ่ะ
พยายามที่จะเหมือนที่บอกว่าพยายามที่จะสื่อ
ค่ะ
สื่อสารน่ะแต่อะไรก็ได้เออแต่ต้องสื่อสารให้รู้เรื่อง
อะไรก็ได้
คือแบบไหนก็ได้ตกลงกันให้รู้เรื่องซะก่อนที่จะชับลงไป
เออก่อนที่
ค่ะ
อ๋ออีกเรื่องนะคะไม่ใช่แค่ว่าความต้องการของลูกค้าราคาคุยกันให้ชัดเจนนะคะ
จะตัด
ค่ะ
อย่าให้เขาว่าเอาได้ว่าคนไทย
อืมอันนี้ก็ปัญหาเยอะ ค่ะ
เราไม่ไม่เขาเรียกไม่แฟร์ในเรื่องของการให้บริการเรื่องราคา
ค่ะ อันนี้ก็จะเป็นปัญหา
นี่อยู่ในข้อคุณธรรมจริยธรรมด้วย
ค่ะค่ะด้วย
ใช่
นะคะ
ค่ะเรื่องราคา
ค่ะ
และถ้าเกิดโปร่งใสตรงไปตรงมาก็ติดราคาไว้หน้า
แจ้งให้รู้ด้วย บอกก่อนค่ะติดราคา
ยิ่งดี
ร้าน
ค่ะยิ่ง
ค่ะ
ยิ่งดีเลย
ดีถูกต้องค่ะ
ค่ะ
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 และนี่ก็คือเคล็ดลับคำแนะนำดีๆสำหรับการก้าวเข้าสู่ เอ อี ซี ของวิชาชีพช่างผมไทยนะคะเป็นกำลังใจให้ค่ะเข้าไปพูดคุยแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันในเรื่องนี้ได้นะคะสำหรับสื่อสังคมออนไลน์ท่านที่ใช้ Twitter ก็คุยกับดิฉันได้ค่ะหนิง underscore สายสวรรค์นะคะ N I N G underscore S A I S A W A N แล้วใน Facebook ก็มีเพจ Chat with สายสวรรค์ขยันยิ่งอยู่ในนั้นนะคะเข้าไปพูดคุยกันค่ะวันนี้ วาไรตี้ทูเดย์ บาย สายสวรรค์ขยันยิ่งลาไปก่อนสวัสดีค่ะ